รถพยาบาลนำเด็กชายวัยเจ็ดเดือนชาวลาวที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเร่งด่วนเดินทางจากจังหวัดหนองคายค่ะโดยมีจุดหมายปลายทางส่งให้ถึงมือหมอที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ระยะทางกว่าห้าร้อยกิโลเมตรค่ะโดยออกเดินทางมาตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที การนำตัวเด็กน้อยส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ขบวนรถขับผ่านด้านหน้าสถานีไทย พี บี เอส ของเรานะคะทีมข่าวสามารถจับภาพเอาไว้ได้ และการเดินทางในครั้งนี้มีกรอบเวลาที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อนเวลา สิบสี่นาฬิกาเพราะว่าเด็กมีภาวะตัวเขียวค่ะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนซึ่งระหว่างทางก็มีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะมีคนจำนวนมากอยู่ในเส้นทาง
อืม อืม
แล้วก็มีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญในครั้งนี้แม้แต่คนที่แชร์ในภารกิจขอเส้นทางก็เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความหมายของเด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ
สบายดี
สบายด
กับ
กราบทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวลาวเซโน
สองสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามค่อยค่ำลงแลงนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วกับสาวผาและ
น้องเมฆ
น้องเมฆแล้วก็คุณยายคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ทีมงานสองสาวลาวเซโนของเราก็มาครบทีมเลยนะพี่น้องเนาะ <laughs> ซึ่งอากาศทางฝั่งลาวในมื้อนี้ก็หนาวหลายนะพี่น้องเนาะอุณหภูมิสิบปลายกว่าองศานะพี่น้องเนาะยามเช้าแฮ่งหนาวพี่น้องจนแบบบ่อยากลุกแต่ว่านอนพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะอากาศเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องหนาวคือกันบ่เนาะ <laughs> ทางฝั่งไทยหรือว่าร้อนเนาะจั่งใดก็อย่าลืมอ่าคอมเมนต์ทักทายสบายดีกันเข้ามาได้เด้อพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวบุภาก็ได้เลื่อนไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่สะดุดตาแล้วก็สะดุดใจหลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ไทยร่วมมือกับหมอไทยเนาะช่วยเหลือเด็กน้อยชาวลาวเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นโรคหัวใจ ผิวในวัยอายุเจ็ดเดือนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็เป็นคลิปที่บีบหัวใจหลายเพราะว่าการนำส่งตัวเด็กเข้ามาประเทศไทยอ่าต้องแข่งกับเวลาเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่ามามาช้าก็ถือว่า บ่รอดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะมาเฮ็ดคลิป reaction อ่าจากช่องของ Lifestyle with ธนงศักดิ์หรือว่าช่องของคุณหมอนิกนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งหมอนิกเพิ่นก็เป็นไอดอลแล้วก็คลิปช่องเพิ่นแบบเพิ่นเว้าแบบละเอียดข้อมูลแบบ เต็มครบถ้วนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากนำมาให้แม่และครอบครัวได้ฟังได้เห็นอ่าที่หมอไทยตำรวจไทยเจ้าหน้าที่ไทยเนาะเพิ่นช่วยเหลือเด็กลาวเนาะพี่น้องเนาะอย่างกะทันหันเร่งด่วนก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ พี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเราเนาะขั้นตอนต่อไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยพี่น้องจากช่องของหมอนิกเนาะไปรับชมพร้อมกันเลยพี่น้อง
กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle วิทนุศักดิ์เนาะอยู่กับข้าพเจ้าธนุศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยเนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสู่ทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นอากาศเย็นบ่ทุกคนอยู่ทางกรุงเทพเนาะทางภาคเหนือของไทยเป็นได้อากาศเย็นบ่เนาะซึ่งอยู่สปปลาวนะทุกคนมื้อนี้เย็นแฮงนะทุกคนเนาะซึ่งว่าอุณหภูมิต่ำสุดสิบเอ็ดองศานะทุกคนเนาะสิบเอ็ดองศาแต่ว่ามื้อเช้านี่แปดองศาเนาะอ่ามื้อเช้านี่คือแบบโหแบบ <coughs> ตื่นมาตอนเช้านี่คือแบบเย็นแฮงเนาะแต่ก็ตามนะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงไปสิก็เป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่ายเนาะรักษาสุขภาพมากที่สุดทุกคนนะทุกคนเนาะโอเคเนาะสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ทุกคนยังบ่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองแล้วทุกคนสำหรับมื้อนี้เนาะสิมาเว้าเรื่องนี้กันทุกคนโอ้เป็นอย่างที่แบบ ซาบซึ้งใจแฮงเลยทุกคนเนาะแปลว่า ดีใจอะนะทุกคนดีใจแล้วก็เห็นแบบเด็กน้อยปลอดภัยว่าซี่นะก็คือแบบ แบบดีใจสุดๆเลยเนาะเนาะทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะเราจะมาเว้ากันก็คือการเฮ็ดภารกิจเนาะด่วนเนาะทุกคนเนาะของเจ้าหน้าที่เนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นทางการแพทย์เนาะตำรวจเนาะที่ได้ส่งคนเจ็บอายุวัยเจ็ดเดือนเนาะทุกคนเนาะไปປິ່นปัวหรือว่าผ่าตัดที่โรงหมอจุฬาลงกรณ์โดยระยะทางห้าร้อยกิโลเมตรเนาะทุกคนเนาะโอ้โหแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าข้าพเจ้าต้องได้มาเว้ามื้อนี้นะทุกคนเนาะเพราะว่าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกแบบ โอ้แบบสุดยอดทุกคน สุดยอดแฮงเนาะอ่ะแล้วทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้ออกยามเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ เห็นข้อความเนาะพี่ๆคนไทยเนาะเพิ่นส่งมาหลายแฮงเลยเมื่อวานนี้เนาะว่าเออน้องนิกเห็นข่าวนี้หรือยังเนาะบ่ว่าจะเป็นแท็กทาง Facebook เนาะแล้วก็บวกทาง Message เนาะข้าพเจ้าก็บ่ทันได้ตอบเนาะทุกคนเนื่องจากว่าข้าพเจ้ายามเนาะแล้วมื้อนี้ออกยามเนาะก็ได้เห็นข่าวข่าว ก็คือภารกิจการส่งเด็กน้อยเนาะอ่าคนลาวเนาะทุกคนเนาะไปผ่าตัดเนาะซึ่งว่าเป็นคนที่สองเนาะเชิงว่าเด็กน้อยผู้นี้เนาะมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจเนาะทุกคนเนาะอ่ามาแต่กำเนิดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะในระยะทางที่การส่งนี่ก็ถือว่าระยะทางไกลเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เป็นหยังเนาะหลายๆคนก็บอกว่าเป็นหยังคือบ่ส่งทางเครื่องบินเนาะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาฟังเหตุผลกันเนาะทุกคนเนาะว่าเป็นหยังคือบ่ส่งทางเครื่องบินเนาะแต่ว่าเพิ่นส่งทางอ่ารถจังซี่เนาะก็ โอ้โหแบบก่อนอื่นเนาะก็ก่อนจะไปเว้ากันนะก่อนอื่นก็ขอบคุณเนาะทางเจ้าหน้าที่เนาะอ่าทุกภาคส่วนเนาะแล้วก็ประชาชนพี่น้องคนไทยทุกคนเนาะทุกคนที่ได้แชร์ข่าวข่าวเนาะต่างๆเนาะลงทางสื่ออ่าโซเชียลมีเดียเนาะแล้วก็เจ้าหน้าที่เพิ่นสุดยอดหลายเนาะทุกคนเนาะในการขนส่งเนาะอ่าคนเจ็บเนาะแล้วก็ประชาชนเนาะทุกคนที่เห็นไฟสัญญาณเนาะทุกคนเนาะก็เพิ่นก็ได้หยุดรถหรือว่าหลีกทางให้อันนี้ก็คือแบบเห็นถึงแบบน้ำใจเนาะหรือเห็นถึงความแบบ เห็นชีวิตของมนุษย์สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบขอบคุณหลายๆเนาะทุกคนเนาะอ่าและในปัจจุบันนี้เด็กน้อยก็ถึงโรงพยาบาลแล้วเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าจากข้อมูลข่าวเนาะทุกคนเนาะจากข้อมูลข่าว อ่าทาง Facebook เนาะเพิ่นได้โพสต์ข้อมูลนี้เนาะทุกคนจากอ่า Facebook ทวัชทวัชไซเนาะทุกคนเนาะทวัชไซ อ่าถ้าว่าออกเสียงผิดขออนุญาตนะซึ่งไม่ได้โพสต์ข้อความนี้นะทุกคนลง Facebook Social Media เนาะว่าอัปเดตเนาะภารกิจเสร็จสิ้นนะทุกคนประกาศประชาสัมพันธ์โครงการรักษาหัวใจเด็กน้อยนะทุกคนข้ามโขงโดยสภากาชาดไทยเนาะร่วมกับสาธารณสุขสปปลาว คัดกรองผู้ป่วยเด็กโรคหัวใจนะทุกคน
ป่วยเลย
ได้รับการรักษาที่ประเทศไทยเป็นความร่วมมือของสองประเทศเพื่อต่อชีวิตให้กับเด็กๆนั่นเองนะทุกคนในวันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่ง
เด็ก เด็ก
อ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดภารกิจเร่งด่วนเด็กหนูน้อยเจ็ดเดือนนะทุกคนผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเสร็จแล้วจากกทมเนาะส่งกลับไปที่ด่าน พร ส่งไปที่ด่านพรหอมอพร อ่า ขออภัยทุกคนอ่านบ่ได้คำนี้ พรหอมอแดนหนองคายนะทุกคน แดนหนองคายเวลาห้านาฬิกาโดยประมาณเส้นทางออกจากโรงพยาบาลจุฬาไซพระรามสี่ขึ้นด่วนบ่อนไก่ลงด่วนดินแดนนะทุกคนขึ้นด่วนดินแดน วิภาวดีลงด่วนใช้เส้นทาง ทอมิตรภาพหนองคายตลอดสายจุดหมายด่าน พรแดนหนองคายนะฮะ โดย โดยโดยจะมีโดยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงพร้อมรถวิทยุอำนวยการจราจรในเส้นทางตลอดสายทุกคน จรทางด่วนอำนวยความสะดวกจากโรงพยาบาลจนถึงโทเวย์นะทุกคน จรนะโครงการรับจากโรงพยาบาลจนส่งต่อลงด่วนโทเวย์นะฮะแล้วก็ถนนทางหลวงวิทยุหนึ่งศูนย์หนึ่งสองรับช่วงต่อจากจรนะฮะโครงการลงด่วนโทเวย์เข้าเขตวังน้อยทุกคน รับช่วงต่อในเส้นทางถนนนิมิตภาพนะทุกคนเมื่อเข้าเขตจังหวัดขอนแก่น มอเตอร์แลนซ์ เค เค เตรียมความพร้อมทีมสนับสนุนภารกิจ มอเตอร์แลนซ์ ขอนแก่นนะทุกคนจะรอรับขบวนที่สามแยกจากท่าพระรามขาเข้าตัว อำเภอเมือง ขอนแก่นนะทุกคนแยกหลักๆในจังหวัดขอนแก่นที่ขบวนจะผ่านจะมีการอำนวยความสะดวกด้าน การจราจรนั่นเองเนาะทุกคนแปดทางร่วมแยกแปดทางร่วมแยกหลักเมื่อเข้าเขตอำเภอเมืองขอนแก่นเนาะอันนี้ก็คือเป็นขบวนการส่งกลับนั่นเองนะทุกคนเนาะได้เฮามาฟังเนาะอ่าภารกิจการขนส่งเด็กน้อยเนาะจากอ่าจังหวัดหนองคายเนาะจากนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยนะทุกคนจังหวัดหนองคายไปกรุงเทพนะทุกคนว่าเป็นอะไรเนาะโดยระยะทางที่ค่อนข้างจะยาวเนาะห้าร้อยกิโลเมตรเนาะทุกคนถ้าว่าทางบ่ดีคือบ้านเฮาเนี่ยโอ้โหใช้เวลาสิบสองชั่วโมงเลยทุกคนแต่ว่าทางเพิ่นมันดีขนาดทุกคนการเดินทางไวเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะทุกคนเนาะ
อืม
รถพยาบาลนำเด็กชายวัยเจ็ดเดือนชาวลาวที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเร่งด่วนเดินทางจากจังหวัดหนองคายค่ะโดยมีจุดหมายปลายทางส่งให้ถึงมือหมอที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ระยะทางกว่าห้าร้อยกิโลเมตรค่ะโดยออกเดินทางมาตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
รถเจ้าหน้าที่ก็ไวเนาะลูกเนาะ ทางเพิ่นงามทางเพิ่นอันนั้นเดะ ทางเพิ่นดี
การนำตัวเด็กน้อยส่งโรงพยาบาลในครั้งนี้มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ขบวนรถขับผ่านด้านหน้าสถานีไทย พี บี เอส ของเรานะคะทีมข่าวสามารถจับภาพเอาไว้ได้ และการเดินทางในครั้งนี้มีกรอบเวลาที่จะต้องถึงจุดหมายปลายทางก่อนเวลา สิบสี่นาฬิกาเพราะว่าเด็กมีภาวะตัวเขียวค่ะต้องได้รับ
อืม
แม่นหยังลูกแดงๆคือจับอยู่
การรักษาอย่างเร่งด่วน ซึ่งระหว่างทางก็มีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะมีคนจำนวนมากอยู่ในเส้นทาง
อืม
แล้วก็มีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญในครั้งนี้แม้แต่คนที่แชร์ในภารกิจขอเส้นทางก็เป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความหมายของเด็กน้อยคนนี้ด้วยค่ะ
พันตำรวจเอกจิรัตน์กฤษจารุณพัฒน์รองผู้บังคับการตำ
ทุกคนป้าระยะทางห้าร้อยกิโลเมตรทุกคนและอีกอย่างเนาะประชาชนไทยเนาะทุกคนเพิ่นก็ช่วยแชร์เนาะลงโซเชียลมีเดียคือที่ว่าทุกคนเนาะแล้วก็ประชาชนเพิ่นก็ได้หลีกทางให้การเดินทางหรือว่าการสัญจรสะดวกขึ้นโอ้โฮเป็นสิ่งที่แบบน่าชื่นชมหลายทุกคนเนาะโอ้โฮแบบข้าพเจ้าฟังแล้วยังใจฟูเลย ดีใจนะทุกคนดีใจ
รวจจราจรบอกว่าภารกิจลักษณะนี้มีไม่บ่อยนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งอวัยวะเพื่อการรักษาครับแต่ครั้งนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาต้องหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีครับ
ก็อย่างที่รับทราบกันอยู่ก็คือการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินนะฮะและที่สำคัญก็คือโรคอวัยวะหัวใจนะครับที่อันนี้อย่างอวัยวะหัวใจเนี่ยอย่างตอนนี้ก็เริ่มรู้กันแล้วว่าออกมาจากผู้ผู้มอบมาถึงผู้รับเนี่ยใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องลดเวลาการเดินทางเพื่อเพิ่มเวลาให้คุณหมอครับครับแต่อย่างเนี้ยเพิ่งจะมีการประสานมานะครับประสานก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มาไกลด้วยนะครับมาไกลครับราบรื่นดีครับเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าปกติอาจจะมีแค่ ใกล้ๆกรุงเทพอย่างหัวใจใกล้กรุงเทพแต่เนี้ยมาจากไกลมากแล้วก็มีการประสานทางหลวงประสานทางกรุงเทพแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เรียนไปแล้วก็คือตามเพจต่างๆให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าอ๋อวันนี้จะมีนะสัญญาณไฟว่าว่ามันก็เป็นการตระหนักรู้ว่าอ๋อขบวนนี้จะมาช่วยหลบหลบทางเขาหน่อย
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วทำไมไม่นำเด็กชายส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะ มีคำตอบค่ะ
อืม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายบอกว่าเหตุผลก็คือเด็กมีอาการป่วยด้วยโรคผนังหัวใจรั่ว แล้วก็อายุยังน้อย ความกดอากาศนั้นอาจจะทำให้เด็กร้องจนตัวเขียว ซึ่งไม่ปลอดภัยกับเด็ก สำหรับภารกิจหลังจากส่งตัวไปผ่าตัดที่กรุงเทพแล้ว ถ้าดำเนินการเสร็จ แพทย์ก็จะประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าประเมินแล้วว่าปลอดภัยก็จะส่งตัวกลับมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลหนองคายต่อ จนผู้ป่วยอาการปกติ จากนั้นก็จะส่งตัวกลับบ้านค่ะ สำหรับเด็กชายวัยเจ็ดเดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยในโครงการที่ใช้ชื่อว่ารักหัวใจเด็กน้อยข้ามโขงค่ะ
จุดเริ่มต้นครับเริ่มจากการที่ฝั่งไทยเราไปออกหน่วยร่วมคัดกรองเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจากประเทศลาว เก้าสิบสอง คนครับนี่เป็นความร่วมมือระหว่างเอกอัครราชทูตไทยณนครหลวงเวียงจันทร์กับสภากาชาดไทยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็มีอีกหลายหน่วยงานครับที่ช่วยกันในเรื่องนี้หลังจากนี้ก็จะมีการทยอยส่งตัวผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองอีก สามสิบเจ็ด คนนะครับมาผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะผ่าตัดไปเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นเลือดนะฮะแล้วก็ ขึ้นขึ้นกับพยาธิสภาพของหัวใจนะฮะก็ ส่วนใหญ่เด็กที่มีภาวะผิดปกติคือเขียวแต่กำเนิดเนี่ยมักจะเป็น หัวใจผิดปกติแต่กำเนิดนะฮะซึ่งกลุ่มนี้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาส่วนใหญ่เด็กก็จะติดเชื้อทางเดินหายใจแล้วก็เลี้ยงไม่โตส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตฮะ
สำหรับการส่งตัวเด็กชาวลาวมารับการผ่าตัดที่ไทยผู้ป่วยอายุเจ็ดเดือนคนนี้เป็นผู้ป่วยรายที่สองนะคะผู้ป่วยรายแรกนั้นเป็นเด็กชายอายุสิบเดือนเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วส่วนคนที่สามที่อยู่ระหว่างการดำเนินการหลังจากนี้เป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุหนึ่งปีมีภาวะหัวใจผิดปกติแต่กำเนิดค่ะโดยแพทย์จะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะนัดหมายวันผ่าตัดอีกครั้งค่ะ
ว้าวทุกคนเห็นแล้วแบบ เห็นเด็กน้อยปลอดภัยโอ้โหดีใจเลยทุกคนเนาะเห็นเด็กอายุเจ็ดเดือนเนาะเป็นโรคหัวใจแต่กำเนิดไปสินะทุกคนเนาะเพราะว่าการที่เกิดมาแล้วมีปัญหาเรื่องหัวใจแต่กำเนิดสิก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเสียชีวิตเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นภาคส่วนต่างๆของร่างกายเนาะทุกคนเนาะและสมองเนี่ยเนาะขาดออกซิเจนเด็กน้อยก็จะมีกำแลเนาะอ่าเคิ้นว่าเขียวเนาะศพแหล่มือตีนแหล่เนาะว่าซี้เนาะเสี่ยงหลายเนาะคนที่จะเสียชีวิตเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คืออ่าเป็นโครงการหนึ่งที่ให้ความสำคัญหลายเลยว่าเป็นการช่วยชีวิตมนุษย์เนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นเนาะข้าพเจ้าในต่างคนลาวเนาะทุกคนทุกคนขอบคุณเนาะทุกหน่วยงานเนาะอ่าทุกอ่าภาคส่วนเนาะที่เกี่ยวข้องเนาะทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าแพทย์หมอเนาะทางฝั่งไทยเนาะหรือว่าตำรวจเนาะอ่าแล้วก็ประชาชนเนาะที่ให้การร่วมมือเนาะทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยเนาะอ่าที่อ่าให้การร่วมมือในด้านการจราจรต่างๆเนาะทุกคนข้าพเจ้าเห็นแล้วโอ้โฮรู้สึกแบบ แบบ สุดยอดนะทุกคนแบบดีใจนะทุกคนดีใจแล้วก็เป็นหยังที่แบบหายากเป็นหยังที่แบบ แบบตื้นตันเนาะทุกคนเนาะอ่าการได้ช่วยชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่แบบ โอ้ my god เนาะทุกคนเว้าบ่ออก
หมอเพิ่นก็เก่งเนาะลูกเนาะ
<laughs> เนาะแนวใดก็เป็นกำลังใจให้เด็กน้อยปลอดภัย
หมอเพิ่นเก่งอีหลี
เนาะทุกคนเนาะ
เอาชีวิต
แนวใดก็ขอบคุณเนาะแล้วก็ตอนนี้เด็กน้อยก็ปลอดภัยเนาะทุกคนเนาะอ่าได้ยินว่าหลังจากนั้นเพิ่นสิส่งกลับมาປິ່นปัวเนาะอ่าฟื้นฟูอยู่อ่าอ่าโรงพยาบาลที่จังหวัดหนองคายเนาะทุกคนเนาะอ่าแนวใดก็ตามเนาะเป็นกำลังใจให้หมดทุกฝ่ายเนาะทุกคนเนาะเป็นหยังที่แบบสุดยอดหลายเนาะทุกคนเนาะในการร่วมมือเนาะทุกคนเนาะอ่าระหว่างสองประเทศลาวกับไทยเราเนาะอ่าเนาะทุกคนเนาะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพี่คนไทยเนาะว่าเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะเนาะความคิดเห็นทำอิฐนะเพิ่นบอกว่าช่วยรักษาชีวิตมนุษย์และสัตว์โลกคือบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เนาะทุกคนผู้ใดได้ทำและมีส่วนร่วมกระทำบุญก็จะส่งผลดีงามถึงท่านขออนุโมทนาบุญสาธุนะทุกคนเนาะสาธุบุญนำกันนะทุกคนเนาะขอให้บุญนี้ให้ถึงทุกๆคนนะทุกคนเนาะที่ให้การร่วมมือเนาะโอเคนะทุกคนเนาะความคิดเห็นถัดมาบอกว่าเด็กน้อยคนนี้โชคดีมากที่ได้รักอ่าที่ได้มารักษาในแผ่นดินไทยโรงพยาบาลไทยนะทุกคนเนาะปลื้มใจในหัวใจคนไทยนะฮะความดีความมีเมตตาของคนไทยนะทุกคนเนาะแม่นทุกคนเนาะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเคินว่าสมมุติว่าคืออยู่บ้านเฮาเนาะเรื่องอุปกรณ์เรื่องท่านหมอเกี่ยวกับการผ่าตัดหัวใจนะก็ยังบ่เพียบพร้อมเทื่อเนาะทุกคนอ่าได้มีโครงการร่วมมืออ่าข้ามโขงไว้ซี้เนาะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้
คน
save เด็กน้อยเนาะให้มีชีวิตอยู่ต่อเนาะทุกคนเนาะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบโอ้โฮแบบฮ่าสุดยอดทุกคนความคิดเห็นถัดมาเนาะเป็นของคนลาวเนาะทุกคนบอกว่าผมคนลาวเห็นผมเห็นแล้วน้ำตาผมไหลนะทุกคนเนาะไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรดีนะฮะสำหรับประเทศไทยพี่น้องชาวไทยที่มีแต่ความรักความหวังดีต่อประเทศลาวนะทุกคนคนลาวในฐานะคนลาวคนหนึ่งนะฮะสิ่งที่ตอบแทนได้คือรักประเทศไทยพี่น้องคนไทยให้มากๆนะฮะขอบคุณนะครับผมที่เห็นค่ามนุษย์ด้วยกันนะครับผมคนไทยน้ำใจยิ่งใหญ่เสมอครับว้าวคนหนาวลุกทุกคนอ่าเรากับเว้าแทนคนลาวทุกคนนะทุกคนแทนคนลาวแทนผมนะทุกคนผมก็อยู่ในความคิดเห็นนี่แหละทุกคนเนาะความคิดของข้าพเจ้าก็คืออันเดียวกันกับลาวทุกคนขอบคุณแทนคนลาวทุกคนนะทุกคนเนาะความคิดเห็นถัดมาทุกคนบอกว่าไม่มีคำยกย่องใดๆนอกจากคำว่าขอบคุณทุกท่านนะฮะความคิดเห็นถัดมาทุกคนเป็นคนลาวคือกันนะทุกคนบอกว่าผมคนลาวซาบซึ้งในน้ำใจมากนะฮะไม่มีอะไรเทียบเท่าแล้วขอบคุณแทนชาวลาวขอบคุณทุกภาคส่วนครับผมนะฮะเนาะขอบคุณหลายๆทุกคนเนาะชื่นชมมากๆอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งเนาะทุกคนขอบคุณทุกภาคส่วนขอบคุณพี่ๆคนไทยเนาะที่ช่วยเหลือชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเนาะทุกคนจากใจเนาะข้าพเจ้าก็ในนามแพทย์หมอเนาะอ่าอยู่สปป.ลาวเนาะก็ขอบคุณอย่างยิ่งเนาะทุกคนเนาะอ่าขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเนาะเจริญเจริญนะทุกคนเนาะโอเคนะทุกคนคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe เนาะเป็นกำลังใจส่งไลฟ์สไตล์ของเราสบายดีสวัสดีครับ
ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปจากช่องอ่าไลฟ์สไตล์วิทนงศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่รู้สึกดีมากๆเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ใจฟูมากๆที่ได้เห็นอ่าเจ้าหน้าที่ไทยแล้วก็คนไทยแบบเพิ่น เต็มใจแล้วก็พร้อมใจกันช่วยเหลือประชาชนลาวเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเด็กลาวเนาะพี่น้องเนาะอายุเพียงแต่เจ็ดเดือนเนาะแม่เห็นคลิปนี้รู้สึกแนวใดแหน่
แม่รู้สึกว่าก็ดีใจนำคนน้อย ถ ถือว่าบุญเพิ่นมีนะคนน้อยค่ะ
แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
บุญเพิ่นมี เพิ่นมีผู้ช่วยเพิ่นลูก
แม่นเพราะว่าเป็น
อืม
อ่าการช่วยเหลือที่แบบว่าบีบหัวใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้องแข่งกับเวลาถ้าว่าไปช้าก็ถือว่าโอกาสรอดนี่มีน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่แต่อันนี้หน่วยงานทีมงานของเพิ่นก็แบบพร้อมใจเนาะพี่น้องเนาะทางประชาชนภายในประเทศของเพิ่นก็พร้อมใจกันหลีกทางให้เนาะพี่น้องเนาะรถแบบว่าไปด่วนหั้นนะ
แม่น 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 อืม แม่น
คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาและครอบครัวแล้วก็ตางหน้าคนลาวทุกคนเนาะต้องขอขอบพระคุณคนไทยหน่วยงานทีมงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ไทยที่พร้อมกันอ่าช่วยเหลือเด็กลาวเนาะพี่น้องเนาะจนแบบตั้งอ่าหน่วยงานขึ้นมาอ่าหน่วยงานປິ່นปัวโรคหัวใจโดยเฉพาะขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนลาวเนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะที่คนไทยเพิ่นแบบดีต่อคนลาวหลายบ่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องบ่ว่าแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนาะพี่น้องเนาะหลายๆเรื่องที่ผ่านมาเพิ่นก็แบบเห็นคนลาวตกทุกข์ได้ยากนี่เพิ่นก็แบบมาช่วยเหลือตลอดเลยเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็บ่รู้จักคำสิว่าเนาะพี่น้องเนาะก็มีเพียงแต่คำว่าขอบพระคุณอย่างซึ้งอย่างสุดใจเนาะพี่น้องเนาะซึ่งสาวบุปผาและครอบครัวก็ต้องขอแสดงความยินดีนำอ่าหนูน้อยชาวลาวเนาะพี่น้องเนาะที่ได้ฮอดมือหมอแล้วปลอดภัยแล้วว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นคนที่สองที่เข้ามารักษาโรคหัวใจที่โรงพยาบาลจุฬาที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็แสดงความยินดีนำหนูน้อยแล้วก็ทางครอบครัวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ได้รับความช่วยเหลือเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาและหลานและก็แม่ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิปนี้เนาะสาวบุปผาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย